ก็วันนี้มาอยู่ที่ Lux Hall ครับสยามพารากอนครับผมเป็นโซนใหม่ของทางพารากอนครับเป็นรวม Luxury ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในโลกครับ
เป็นโซนที่เหมาะกับเราเลยค่ะ
ชอบมากพี่ love
เป็นไงคะพอลองได้แบบเห็นแบบแต่ละแบรนด์มารวมกัน
ก็จริงๆก็เดินแบบพารากอนเนี่ยก็คือจริงๆเป็นห้างที่พี่เดินบ่อยอยู่แล้วครับผมแล้วพอยิ่งเพิ่มโซนตรงนี้เข้าไปอะไรเงี้ยพี่ว่าจริงๆแล้วเหมาะกับนักท่องเที่ยวทุกคนด้วยนะที่มาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนเป็นศูนย์รวมจริงๆแล้วก็ครบทุกแบรนด์จริงๆนะครับผมที่อยู่ในนี้ครับ
มันมีความพิเศษยังไงบ้างอะพี่
ก็จะมีโซนใหม่มีแบรนด์ใหม่ๆที่มาเปิดอยู่ใน Lux Hall ด้วยนะครับผมแล้วก็โซนต่างๆที่เราคุ้นๆกันเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยช็อปต่างๆก็ใหญ่ขึ้นไปอีกครับผม
ก็เตรียมเจอพีพีที่นี่บ่อยขึ้น
อะไรนะฮะ เจอพี่ได้ที่ Balenciaga ครับ
อ่า
เป็นแบรนด์โปรดเลยใช่ไหมครับสำหรับตัวพี
ไม่พลาดจริง
อะไรนะฮะ
พี
ก็ถือว่าเป็นแบรนด์โปรดนะครับผมก็หลายๆดีไซน์ของทาง Balenciaga อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นดีไซน์ที่มัน unique มากๆแล้วก็จริงๆเราก็ชอบอยู่แล้วด้วยในความแบบว่ามีความเป็นเอกลักษณ์ของทาง Balenciaga ครับ อ้าวมีสาระเราเงียบกันเลยอ่ะ
ฝากเนาะฝากเนาะสำหรับใครที่สนใจมาเดิน
ครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ Lux Hall นะครับผมเป็นโซนใหม่ของทางสยามพารากอนนะครับใครที่สนใจก็มาเดินกันได้นะครับผมบอกเลยว่าตอบโจทย์ครบทุกไลฟ์สไตล์จริงๆครับ
ๆโอเค สัมภาษณ์ไปเมื่อวานปุ๊บพี่ก้องมาเลย
ครับ
สัมภาษณ์ไปเมื่อวานปุ๊บพี่ก้องไฮมาเลย
พี่ก้องมาเลย
เออ
ทำให้ก้องทำไมอ่ะ
บอกว่าไม่คนกดเอาระบาดแขก
ปากแข็งเหรอ ไม่จริง
อ่าอ่า
เป็นข่าวลือ
อ่า
พี่ไม่ได้มีข่าวเกาเหลากับใคร
แต่แต่โควต้าโทรนี่มีจริงไหมพี่
วันละครั้ง
อ่าแล้วไหนบอกเราไม่ได้ติดตามเมื่อวานเมื่อวานบอกว่ายังไม่ได้ติดตามเลย
อะไรนะครับ โทรคุยบ้างอะไรแบบกลัวเขาแบบโดนหมากัดตายอยู่ที่นู่นพี่
เออปกติคุยกันอะไรเรื่องอะไรบ้างที่โทรไปวันละครั้ง
เออ
อะไรนะครับ
โทรคุยเรื่องอะไรกันบ้าง
นะครับ
ก็ไม่ไม่ได้โทรไปอะไรหรอกครับผมก็โทรถามว่าแบบเออเป็นไงบ้างที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนแบบ plan ที่กลับมาจะทำงานอะไรเงี้ยคุยเรื่องงานด้วยนิดนึงครับผม
มันมีโม
เวลาส่วนตัวเขาก็ไม่อยากจะไปยุ่งเยอะไงพี่
มันมี moment ไหนที่เขาโทรมาบอกว่าเฮ้ยพี่อยากให้มาหินจังเลยอะไรอย่างเงี้ยที่นี่สวยมากนั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมีเขามีเขาถ่ายด้วย
ก็
นี่ส่งรูปมาอวดอะไรอย่างเงี้ย
ส่งรูปมา <laughs> ก็อาจจะมีเป็นแบบโทรไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เปิดให้ดูว่าแบบตอนนี้อยู่ที่นี่ที่นี่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ ไม่ได้เกาเหลากับใครนะฮะ
อ่า
อ่ะพี่แต่ว่าอ่ะแต่ว่าหลายคนมองว่าเราเป็นคนกุมความลับโอบกับมะปรางโอบกับปราง
ครับ โอบกับ
เรารู้ว่าเขาจริงๆสถานะคืออะไร
อ่า
ตรงนี้พี่พีทำยังไงบ้าง
เรื่องตัวเองหนูยังไม่รอดเลยพี่ เรื่องคนอื่นหนูจะไปรู้ได้ไง
เออแต่เราแซวเขาขนาดนั้นแล้วอ่ะ
มันเป็นเรื่องของคนสองคน หนูไม่พิรุธหรอ
ไม่มีไม่มีเฉยๆมากตอบปกติมาก
หนูไม่รู้
แต่เราเชียร์ออกนอกหน้าเลยนะ
เลย
อะไรคะ
พี่พี
พี่หนูเขารักใครหนูก็รักคนนั้นแหละ
รักแสดงว่าเขารักกันจริงใช่ไหม
หนูไม่รู้ แต่หนู หนูรักน้ำรักปลา
รักใครแล้วรักใคร
รักสัตว์
เออ แล้วตอนนั้นที่แซวไปเราเราแซวปุ๊บเขากระโดดกระเด้งไปทีละคนเลยเหมือนแบบว่า
เขาอาจจะแบบเจอแมลงสาบหรือเปล่าก็เลยเด้งหรืออาจจะแบบโทรศัพท์ตก
อ่า
แต่เขาดูมีพิรุธนะ
แปลกแปลก แปลก
แต่โอบอกว่าคำพูดพีพีต้องหา
ๆอะไรครับ
เขาบอกว่าพอพีพีพูดอะไรไปต้องหารครึ่ง
หนูไม่ได้พูดอะไรเลยพี่อย่ามากล่าวหาอย่างนี้นะเออ
เออจริงๆคำพูดเราเชื่อถือได้ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอออ่ะไม่งั้นไม่งั้นไม่งั้นพี่ถามแบบว่าสมมติสมมติละกันถ้าเขาคบกันเรารู้สึกยังไงว่ามันเรื่องจริงไหมสมมติสมมติ
ก็สมมุติเหรอแกล้งๆถ้าเขารักกันก็ดีครับก็แบบ
ใช่
ใครรักกันพี่ก็ดีใจด้วย
อ่ะแล้วถ้าโอบรักกับปางเราดีใจไหมคะ
ดีใจ
และคำพูดเราเชื่อถือได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะอย่างนี้ถ้า อย่างนี้อย่างนี้ถ้าโอบเขามีความรักใหม่เราอยากอวยพรอะไรโอบบ้าง
ก็ขอให้เป็นความรักที่ดีครับผมแบบเห็นพี่ชายมีความสุขพี่ก็มีความสุขเออ
อ่าตอนนี้เขามีความสุขไหม
อันนะ ก็ใจแบบความสุขนิดหน่อย ไม่รู้ไงไม่ได้ค่อยได้คุย คือถ้าหนูคุยหนูบอกพี่หมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ขนาดไม่ได้คุยนะ แล้วจริงๆเรารู้จักกับปางไหม
อะไรนะครับ
ปาง
เคยเจอบ้างครับผมตามงานอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาน่ารักพี่เขาก็น่ารักดีครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้าง เหมาะกับพี่เรามะ
อะไรนะ
เหมาะกับพี่เรามะ ไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธดีแล้ว
ดึงออกไปเร็วพี่หวัดเจี๊ยบ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีพิรุธเลย
เคยเจอครับพี่เขาเป็นคนน่ารักครับผมแล้วก็เป็นคนนิสัยดีครับ
แต่ถือว่าเชียร์เนาะ
เชียร์ไหมเขารักใครหนูก็รักคนนั้นพี
แล้วเราเห็นไงพี่ชายเรารู้สึกกลับมาสดใสสดชื่นไม่แบบว่า
่
move on ได้แล้ว
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบเหมือนพี่ชายมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็อยากเห็นทุกๆคนรอบตัวพี่มีความสุขอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผมเห็นไหมหนูเลี่ยงไปเรื่อย
พี่ว่ามงสามต้องมาแล้วล่ะพีพี
วงสองต้องมาว่าหนูเลี่ยงไปเรื่อย
มงสามต้องให้พีพีแล้วล่ะ
หนูไม่รู้จริงๆพี่
ไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธจริงๆพี่
ไม่หลุดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเค
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มีเลยเห็นพี่โอบอกว่าอยากให้เขาแบบมีไมค์บ้างอยากให้เขาได้พูดบ้างความลับของเราอะไรอย่างเงี้ย
พูดได้ก็พูดไปเลย พี่ไม่มีหรอกความลับพี่เป็นคนจริงใจ
หรือว่าถ้าพี่เขายังไม่สะดวกเราสะดวกเขามะ
ความลับเขาเหรอครับ
เออ
ไม่เอา
เสียงเขาอ่อน
ไม่เอา
ไม่แลกเหรอไม่แลก
ไม่แลกละ
ไม่แลกไม่แลก
ไม่แรก
โอ๊ยร้อน
เออ คลาสสิก ไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธ
ไม่มีพิรุธเลย
ไม่มีพิรุธ
ไม่มีพิรุธเลย
ไม่มีพิรุธไม่มี
ไม่มีพิรุธเลย
ไม่เป็นไรพิรุธไม่มีไม่มีเออ
ไปมาต้อง
การแสดงได้นาฏราชปีนี้ได้เลย
ได้เลยไหม
ได้นาฏราชได้
ได้โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ไม่ไม่ของ
ไม่มันไม่ดี
ขอโทษในส่วนของทางเอ่อ
ช่องวันด้วยจ้ะ
ช่องวันนิวส์นะครับผม
ไม่มีพิรุธเลยไม่ร่วงนะ
โอเคครับ
เอ้ยพี่พิษมันไม่ได้อ่ะ
อ่ะไปต่อนะ
นี่ไงนี่ไง
ได้ไหมได้ไหมพี่
ขออนุญาตต่อเวิร์กพอยต์นะ
ได้ครับเอาเลย
ว้ายหล่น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 
เดี๋ยวหนูช่วย
อินเสิร์ตค่ะ
อ่ะพี่จ๋า
ครับ
ใจเย็นเนาะใจเย็นเนาะเดี๋ยวเราให้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต่ออีกนิดนึง อ่ะพี่จ๋ายี่ห้านี้เขารับปริญญาแล้วยังไงคะ
ยี่ห้านี้รับปริญญาแล้วดีใจด้วยครับผมได้ข่าวว่าได้เกียรตินิยมด้วยแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปแสดงความยินดีด้วยครับ
เตรียมอะไรไว้ให้เขาบ้างคะเตรียมอะไรไว้ให้เขา
อะไรนะฮะ ก็จะเป็นเอ่อบอลลูน บอลลูนยักษ์แปลอักษร
เล่นใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เล่นแปลอักษรแล้วก็เป็นฝูงโดรนประมาณพันกว่าลำ จากโดรน พี่จะลอยตัวมาจากโดรนครับ
เขาเป็นไงบ้าง
เขา <laughs> ก็ก็ก็ได้คุยกับเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็เตรียมแผนอะไรก็สามารถไปดูแบบเอ่อตารางอะไรต่างๆอย่างเงี้ยผ่านทางเอ่อ Billkin Entertainment ได้เลยครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะไปแสดงความยินดีกับเขาก็ไปได้เลยครับเขาต้องการกำลังใจ
อ่าพี่ให้พี่เป็นกำลังใจให้เขาไหม
อะไรนะครับ
เป็นกำลังใจให้เขาไหม
หนูก็พยายามเป็นกำลังใจให้เขาแต่ว่าไม่รู้ถึงเขาหรือเปล่า
แต่มีจะไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าแต่ว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนใช่ไหมครับ
เอาละน้ำตามาละ
ไม่เดี๋ยวนี้ช่อดอกไม้ธรรมดาไปเขาหวังช่อเงินนะ
ช่อเงินเลยเหรอ
ช่อเงิน
หนึ่งล้านบาท
แป๊บนึงแป๊บนึง พีพีมองผู้จัดการด้วย
ให้เสร็จโอนคืนด้วย
ไม่แล้วหนูเชื่อถือได้ใช่ไหมคำพูดนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เราให้แน่ใช่ไหมล้านหนึ่ง
ให้ได้คือโอนคืนด้วย
ให้ยืมเป็น prop เหรอให้ยืมเป็น prop
ฮะ
ให้ยืมเป็น prop
ก็ให้ไปเลยอยากจะโอนคืนเท่าไหร่ก็โอนเออ
อาจจะโอนคืนมามากกว่า
แต่ก็คือจะให้เงินใช่
แล้วแต่อะไรครับ
คือจะให้เงินใช่ไหม
ไม่ให้เงินเราอาจจะ
เอา
พี่อะล้านนึงเลยเหรอ
ไม่รู้
เป็นดอกไม้มันพับกันเป็นแกะยากเดี๋ยวให้เป็นปึกเลยอ่า
แต่ว่ามีของเตรียมไว้ให้เราใช่ไหมครับ
มีแล้วครับผม
ไปเนาะยี่ห้านี้
อะไรนะครับ
ไปนะเจอพี่เนาะ
คิดว่าไปครับ ไปอะไรครับผม
ก็เคลียร์คิวไว้แล้วเหรอเนาะ
ไม่รู้งานยุ่งมากยี่ห้า
<laughs> เอาอย่ายุ่งอีกแล้วยุ่งอีกแล้ว
งานไม่ยุ่งเหรอ
ล็อกไว้ล็อกไว้อยู่แล้วพี่บีบอกล็อกไว้แล้ว
ล็อกไว้อยู่แล้ว ล็อกไว้หลายเดือนแล้วเนี่ย
อ่า อ่าโอเคขอบคุณครับ
อ๋ออะไรเนี่ย
มีเก้าพี่ออฟลูก